อ่ะ ญาญ่าขาเรื่องนี้ค่ะถ้ำหลวงภารกิจแห่งความหวังเป็นยังไงเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรยังไง
ค่ะ
ค่ะก็ThaiCaveRescue นะคะ เป็น limited series ของ Netflix ค่ะ ซึ่งใน limited series ครั้งนี้อะค่ะ เราจะลงลึกในทุกรายละเอียด โดยเฉพาะชีวิตของน้องๆ 13 คนที่ติดอยู่ในถ้ำค่ะ แล้วก็จะมาเล่าโดยละเอียดขึ้นแบบว่าแต่ละหน่วยที่เข้ามาช่วยเป็นยังไงบ้าง เราจะแบบ accomplish อะไรบ้าง เราจะ failure อะไรบ้างค่ะ จะแบบเล่าอย่างละเอียดเลย
ค่ะ อ่ะอย่างเราเป็นตัวละคร
ค่ะถ้าเกิดว่าเราได้ติดตามข่าวอะค่ะเราก็จะเห็นว่ามีภาพของเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะอยู่ตลอดเวลาในภารกิจนะคะแต่ว่าคนอาจจะไม่เคยได้ mention ถึงหรือว่าไม่เคยได้ให้เครดิตนะคะก็ทางตัวนักเขียนเองแล้วก็ showrunner นะคะเขาก็เลยดึงตัวละครตัวเนี้ยขึ้นมาเพื่อบอกเล่าแทนคนที่อยู่เบื้องหลังภารกิจที่อาจจะยังไม่เคยพูดถึงค่ะ
พี่ต๊อกนะคะ
หนักหนักเลย
บทบาทอะไร
อ๋อ ก็จะเป็น หน่วยซิลนะครับที่ retire แล้วนะครับ แล้วก็ ก็ไปยังเขาก็ยังไปช่วยในภารกิจครั้งนี้จนสุดท้ายแล้วก็คือขาดอากาศหายใจ ในถ้ำนะครับ
spoil เนื้อหาค่ะ
spoil น้อยๆครับผมเพราะ ผมเล่นสั้นๆนะฮะ
เอาภรรยามาเล่นด้วย
ใช่ครับก็เป็นมะเหมี่ยวครับผมก็ แรก ๆก็เกรงครับ ตอนหลังก็ ทาง production เนี่ยเขาทำทุกอย่างให้เราเชื่อแล้วก็ เขาอำนวยในเรื่องของนักแสดงได้มากเลย เราเห็นทุกอย่างแล้วเราเชื่อแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม
เล่นยากไหมคะเพราะเล่นเป็นคนที่มีชีวิตจริงๆในเหตุการณ์จริงณตอนนั้น
ตอนแรกก็คิดเยอะฮะ แต่พอการทำงานเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยด้วยทุกๆอย่างที่มันสมบูรณ์แบบแล้วก็ใหญ่แล้วก็พร้อมก็จะช่วยพวกเราได้เยอะมากครับ แล้วก็ทำให้มันลื่นไหลครับ
ค่ะพี่เอกล่ะคะ
ทางนี้ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินค่ะ
ไมค์ทางนี้ได้ยินใช่ไหม
ได้ยิน
เรายืนนี้ได้ยินใช่ไหมอ๋อถามว่าอะไรนะ
บทบาทเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นอย่าง
leader เลย
เป็นอย่างนั้นแหละเป็นผู้ว่าผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ครับ
ย่าอย่าแกล้งพี่เอกสิ
ทำไมล่ะ
พี่เอกเล่นดี
ถามว่า
เล่นยากไหมคะเพราะว่ามันเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้เหมือนกัน
มันเล่นยากยังไง
เป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่
โดยส่วนตัวไม่ยากนะ เราก็มองว่ามันก็เป็นการสวมบทบาท ตัวละครหนึ่งตัวละคร ไม่ว่าจะมีชีวิตจริงหรือไม่มีชีวิตจริงก็ตามเมื่อตัวละครนั้นเนี่ยอยู่ในซีรีส์แล้วเนี่ย เรามองว่าอันเนี้ยมีชีวิตจริงของเราในซีรีส์นะ คนละคนกับผู้ว่าชีวิตจริงตัวจริง ๆ แล้วเรามองงี้นะนี่พูดให้ดังๆเผื่ออันนู้นไปนู้นไม่ได้ยิน
ได้ค่ะได้ค่ะ
นานๆมาสัมภาษณ์งี้ที เราไม่รู้จะทำตัวไง
ด้วยแหละ
ญาญ่าด้วยตื่นเต้นข้างญาญ่า
ข้างญาญ่า
ญาญ่าจะแต่งงานแล้วอ่ะ
เหมือนจะ
ไม่ใช่พี่เอกเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
ดู แหมดึงดูดดึงดูด
ยังค่ะ แก้ข่าวค่ะ
แก้ข่าวแก้ข่าวแก้ข่าว อะไรนะพี่เนี่ย
เนี่ยวกกลับไม่ได้เลยเห็นไหม
ต่อต่อ
ก็คือเรามองว่าการเล่นเป็นคนที่มีชีวิตจริงเนี่ย เมื่อตอนเราเด็กๆนะที่เป็นนักแสดงใหม่ๆเนี่ยก็เคยคิดว่า น่าจะยาก
อืม
แม้กระนั้นเมื่อสัก 5-6 ปีที่แล้วมีโอกาสเล่นสวมบทบาทคนที่มีชีวิตจริงครั้งแรก ตอนแรกก็รู้สึกว่า น่าจะยากจะทำไงเนี่ยคือต้องไปศึกษาไปนู่นนี่ สุดท้ายเนี่ยได้คำตอบให้ตัวเองว่าไม่ต้อง เราฟังจากคนเขียนบทผู้กำกับ
ตามบท
แล้วก็ดูในบท เพราะว่ายังไงก็ตามสุดท้ายเนี่ยมันได้คำตอบกับตัวเองว่ามันไม่มีทางที่จะเป็นคนคนเดียวกัน มันแค่ว่าเอาส่วนหนึ่งของเขาแล้วก็มาสร้างให้มันสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจในรูปแบบของซีรีส์
ค่ะ
เราก็มองอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพอเข้าใจนี้ปุ๊บไม่ได้ยากอะไร ไม่ได้กดดันอะไร
ค่ะอ่ะถ้าเกิดถามว่าซีรีส์ของถ้ำหลวงของ Netflix น่าดูยังไง
อ่า
น่าดูยังไง ยาย่า
คือสำหรับย่าค่ะตอนที่ถ่ายเรื่องเนี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบ โหแบบทุกวันที่เราไปอยู่แล้วเราถ่ายในที่จริงหมดเลยค่ะเราถ่ายแบบที่ปากถ้ำเราถ่ายที่เชียงรายกันทั้งหมดแล้วแบบหนูรู้สึกว่าโหมันคือแบบมันคือโคตรแบบ super super miracle ที่น้องๆออกมาได้ค่ะแล้วแบบการถ่ายทอดในครั้งนี้อะค่ะเราลงลึกในรายละเอียดเยอะมากๆก็จะเปิดพื้นที่ให้คนเหมือนแบบได้รู้ว่าแบบ น้องๆต้องเจออะไรบ้าง คนรอบข้างอะค่ะต้องเจออะไรบ้าง จะเห็นแบบการแบบความล้มเหลวบ้าง ความสำเร็จบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะย่ารู้สึกว่าแบบมันครบรสมากๆแล้วก็ตอนที่ถ่ายอะหนูยังรู้สึกว่าแบบโหแบบมันว้าวมาก
อืม
เพราะฉะนั้นยิ่งตอนที่ได้มาออกอากาศอะค่ะมันจะต้องแบบว่ายิ่งกว่านั้นอีก
อืมคือมันจะตีแผ่แบบหลายแง่มุมหลายมุมมอง
ใช่ค่ะ ก็คือในหนูเล่าในของ part ของหนู ก็คือเหมือนแบบย่าคือวิศวกรทางน้ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นบทหนูอะค่ะจะไปลิงก์กับชาวบ้านนะคะที่อยู่แถวนั้น คือการที่เราอาจจะยังไม่ได้ค่อยได้ รู้เรื่องราวของชาวบ้านที่เขาต้องปล่อยให้นาเขาน้ำท่วมไปอะค่ะ คือเราจะลงรายละเอียดในแบบ คนรอบข้างที่ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมในพื้นที่จริง
อืม
ในพื้นที่จริงใช่
ขออนุญาตเอ่ยถึงน้องเรื่องอันนี้คือสไตล์ของน้องบีมด้วย
บีม บีมใช่ไหม
น้องบีม
บีม
น้องบีม
โดนัทเลย
นี่เด็กสนิท
ก็ <clears throat> เดี๋ยวขอเสริมย่านิดนึงนะคะว่าเรื่องถ้ำหลวงเนี่ยค่ะเราอาจจะได้ชมกันในหลากหลายในหลากหลายในหลากหลายการเล่าเรื่องนะคะแต่สำหรับ ภารกิจแห่งความหวังถ้ำหลวง ThaiCaveRescue เรื่องนี้ค่ะเราจะบอกเล่าถึงเรื่องราวที่คนอาจจะยังไม่ได้รู้เพราะว่าเหมือนตอนที่เรานั่งดูข่าวอะค่ะเราอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วระหว่างทางเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างระหว่างที่เด็กๆติดอยู่ในถ้ำเนี่ยเขาต้องเจอกับอะไรเขาต้องเผชิญกับอะไรหรือว่าคนที่รออยู่ข้างนอกเนี่ยเขารู้สึกยังไงแล้วก็กี่ครั้งที่ภารกิจเนี้ยมันจะต้องล้มเหลว กี่ครั้งที่มันเหมือนมันจะไม่สำเร็จแล้วสุดท้ายอะค่ะเพราะความช่วยเหลือของทุกๆคนเนี่ยมันก็สำเร็จขึ้นได้ แล้วก็ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะเราก็อยากจะเหมือนมอบให้กับน้องบีมด้วยเพราะว่าระหว่างทางที่เราถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าบีมเนี่ยเป็นคนแรกที่ขึ้นไปเชียงราย
อืม
เราก็ไปอยู่ที่นั่นนานค่อนข้างนานนะคะแล้วเขาเป็น โค้ชเอกได้แบบ
เหมือนมาก
100% เลยอะค่ะ
100%
แม้ว่าในเรื่องจริงอะค่ะเราจะรู้ว่ามันจบแบบ Happy Ending นะคะแต่ว่า แม้ว่าเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันจะจบแบบ Happy Ending อะแต่ว่าเราอาจจะเสียบีมไปจากหลังจากที่เราถ่ายทำเสร็จนะคะแต่ว่าโดนัทเชื่อว่าผลงานชิ้นนี้ค่ะมันจะยังคงอยู่แล้วก็เมื่อทุกคนได้ดูบีมนะคะหรือว่าเมื่อเราคิดถึงบีมแล้วเราได้ดู Limited Series เรื่องนี้เราก็จะนึกถึงเขาแล้วก็เห็นถึงความพยายามของเขาค่ะแล้วก็นอกจากมันจะมีความหมายกับบีมแล้วโดนัทก็รู้สึกว่ามันมีความหมายกับพวกเรานักแสดงทุกๆคนเลย
อืม อ่ะญาญ่าฝากแล้วกันค่ะ22กันยานี้ละ
อ่ะให้ชม
ฝากนิดนึงให้ชม22กันยา
ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับถ้ำหลวงนะคะและภารกิจแห่งความหวังนะคะวันที่ 22 นี้แล้วนะคะ สามารถชมกันได้ที่ Netflix นะคะ เป็น limited series ที่พวกเราภูมิใจมากๆ อยากให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ThaiCaveRescue
อืม